สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Rich รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ครับ ยิ่งดูยิ่งรู้ ยิ่งดูยิ่งรวยนะครับพบกับผมทรงพันธ์ผู้กินดานะครับ ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสนะครับ ทางช่อง Thai Vision Channel 138 แล้วก็ JJ Channel 136 นะครับ คุณผู้ชมครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะนำพาคุณผู้ชมนะครับ ไปติดตามรับชมรับฟังกันต่อนะครับ กับการบรรยากาศในการเปิดศูนย์ช่วยเหลือ SME นะครับ จากการกล่าวมอบนโยบายและทิศทางการดำเนินงานของศูนย์ โดยดร.สมคิด จาตุศรีพิทักษ์นะครับรองนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็แนะนำให้สถาบันการเงินนะครับ โดยเฉพาะธนาคารของประชาชนต้องเปิดโอกาสช่วยเหลือ SME ที่มีศักยภาพ ให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนให้มากขึ้นนะครับ รายละเอียดจะเป็นเช่นไรนะครับ ไปติดตามต่อจากนี้เลยครับ
อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง คุณก็ต้องพอใจในสิ่งที่คุณทำอยู่ แต่ถ้าหากว่าคุณต้องการช่วยสร้างธุรกิจใหม่ๆขึ้นมา เราต้องมีจิตใจตรงนี้ให้กับเขา เพราะไม่มี SME รายไหนที่เขามีเงินเยอะ มีทรัพย์สินที่แข็งแรง ฉะนั้นทุกคนมีจุดเริ่มต้นที่อ่อนแอ แต่ว่าเราต้องดูว่าเขามีศักยภาพหรือไม่ และก็อุ้มชูเขาประคบประหงมเขาขึ้นมาให้ได้ ผมเคยยกตัวอย่างว่าเมื่อก่อนนี้ผมไปที่ประเทศญี่ปุ่น ธุรกิจขนาดยักษ์ของเขาในขณะนี้ในสมัยโน้นเป็น SME ทั้งสิ้น เขาบอกผมว่าเวลาที่เขาจะปล่อย SME ของเขาเนี่ย สมมติว่า SME รายนี้เนี่ยเปิดร้านขายข้าวหน้าเป็ดเนี่ย จะเอาหลักทรัพย์อะไรมาขอกู้เงินจากผม เขาไม่มี แต่ผมต้องการช่วยเขาให้เปิดร้านนี้ให้ได้ ผมจะส่งพนักงานไปนับคอเป็ดว่าทุกวันคอเป็ดเขาขายได้เท่าไหร่ เขามีอะไรที่ต้องช่วยบ้างแล้วก็ไปเสริมเขาตรงนั้น ในขณะนี้ธนาคารพาณิชย์หลายแห่งทีเดียวในเมืองไทย เริ่มใช้วิธีนี้ก็คือว่า เข้าไปดูในศักยภาพของ ลูกค้าของเขา ทรัพย์สินไม่มีก็จริง แต่ถ้าเขามีศักยภาพ เขาก็จะไปเข้าไปดูระบบการเงิน ดูว่า cash flow กระแสเงินที่เข้ามาเป็นยังไง เข้าไปกำกับดูแลเรื่องของการใช้จ่ายเงิน cash flow อุ้มชูจนกระทั่ง SME เหล่านั้นเนี่ยเกิดเป็นธุรกิจที่มั่นคงขึ้นมา นั่นคือวิธีการสร้างธุรกิจขนาดเล็ก ให้ค่อยๆแข็งแรงขึ้นมา นั่นแหละคือ banker ที่ผมอยากจะสนับสนุน ฉะนั้นในระบบธนาคารพาณิชย์ของเอกชน ผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยว เขามีสิทธิเสรีภาพที่ต้องดำเนินธุรกิจแบบนี้ ว่าเขาพอใจที่จะปล่อยก็ปล่อยไม่พอใจที่ไม่ปล่อยก็ไม่เป็นไร เป็นสิทธิโดยชอบธรรม แต่ถ้าเป็นสถาบันการเงินของรัฐ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นสถาบันการเงินของรัฐที่ช่วย SME ช่วยรายเล็กรายน้อย การปล่อยสินเชื่อไม่ใช่ดูว่ามีหลักทรัพย์ค้ำประกันหรือเปล่า ไอ้นั่นคือโรงรับจำนำ ถ้าอย่างนั้นผมไม่ต้องมีแบงก์ก็ได้ผมเปิดโรงรับจำนำทั่วประเทศ แต่ถ้าคุณจะช่วย SME คุณต้องหาวิธีการใหม่ๆว่าจะ support เขาได้ยังไง ถ้าเขามีศักยภาพนะ ถ้าเขาไม่มี อันนี้ช่วยไม่ได้จริงๆฉะนั้นบุคลากรในการวิเคราะห์ในการช่วยเหลือในการติดตาม มันต้องมีพร้อมในการทำสิ่งเหล่านี้ ไม่อย่างนั้น เขาไม่รู้จะพึ่งใคร ตัวเล็กตัวน้อยเสี่ยงภัยขึ้นมา แล้วตั้งแต่ปี 97 เป็นต้นมาถ้าเรานับดูกี่ปี ปี 97 เราเจอต้มยำกุ้ง ใช่ไหมครับน็อกกันทั่วหน้าเลยรายใหญ่รายเล็กน็อกกันหมด แต่รายใหญ่ฟื้นเร็ว haircut เต็มไปหมดเลย หมื่นล้านบางทีเหลือแค่ไม่กี่พันล้าน แต่ SME ยืนตายซากเยอะมากในขณะนั้น บางรายยังแฮงมาถึงทุกวันนี้ถ้าแฮงได้ก็เก่งมากแล้ว หลังจากปี 40 เกิดอะไรขึ้น คุณเจอทั้งการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง เจอทั้งเรื่องของภัยธรรมชาติ เจอทั้งเรื่องของน้ำท่วม แล้วก็มาเจอปี 08 วิกฤตเศรษฐกิจโลกไม่ดีอีกต่างหาก แล้วก็มาปีนี้อีกต่างหาก ซึ่งลำบากตลอดเวลา ฉะนั้น ตรงนี้ผมคิดว่าถ้าเราเป็นสถาบันการเงินของรัฐ เราตั้งท่านเป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจเพื่อช่วยเหลือเขา เราไม่ได้ทำกุศลไม่ได้แจกฟรี แต่หมายความว่าพนักงานทุกคนตั้งแต่หัวแถวถึงหางแถว มีหน้าที่คิดว่าจะช่วยเขาอย่างเต็มที่ ได้อย่างไร อันนี้คือสปิริตที่ต้องมี ถ้าไม่มีสปิริตอันนี้ อย่าทำเลยไปทำ banker ของ Commercial Bank เอกชนดีกว่า ฉะนั้นไม่ว่าธนาคารออมสิน ธนาคาร SME Bank บสย ธกส.
ท่านเป็นธนาคารเฉพาะกิจ เราให้สิทธิพิเศษกับท่าน มีบัญชีพิเศษกับท่าน ก็เพื่อให้สามารถทำธุรกิจเหล่านี้ได้ เราให้กระทรวงการคลังควบคุมท่าน ก็เพราะว่าไม่อยากให้ต้อง follow ตามกฎแบงก์ชาติที่ strict ตามกฎของสากล เพราะถ้าทำตามแบบนั้น ท่านจะช่วยรายเล็กรายน้อยไม่ได้ แต่เมื่อเราทำอย่างนี้แล้วก็แปลว่าท่านต้องช่วยเขาให้ได้ อย่างสุดความสามารถ เท่าไรเท่ากัน ฉะนั้นผมอยากจะเรียนว่า ท่านนายกรัฐมนตรี ท่านเป็นห่วงและกังวลกับพวกท่านมาก วันที่ท่านได้รับการร้องเรียน จากหลายท่านในงานที่เกี่ยวกับ SME ผมจะเรียนท่านว่าท่านรู้สึก เจ็บปวดนะ แล้วก็กังวลใจว่าเอ๊ะทำไม เราช่วยเขาไม่ได้ ท่านก็ปรารภกับผม ผมก็เรียนท่านว่า จริงๆธนาคารพาณิชย์เนี่ย คือเวลาเขาปล่อยไปมันมีความเสี่ยง เขาก็ปล่อยไม่ได้ แต่เราต้องพยายามหาทาง ช่วย SME เหล่านี้ให้ได้ ฉะนั้นท่านก็กำชับว่าให้ไปหาทาง ช่วย SME ทั้งประเทศ ฉะนั้นเราก็รู้อยู่แล้วว่า SME นั้นปัญหาหลักเลยก็คือเรื่องของ สภาพคล่อง เราไม่ได้ไปพูดถึงเรื่อง management เราไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่นนะ ฉะนั้นจุดเริ่มต้นคือไอ้ตรงนี้ทำยังไง ฉะนั้นกระทรวงอุตสาหกรรมก็คิดขึ้นมาได้ว่า เขาต้องการตั้ง 001 ขึ้นมา คือ Rescue Center ศูนย์สำหรับที่จะ ช่วยเหลือรับคำร้อง รับฟังความทุกข์ของพี่น้อง SME ว่า ทุกข์ของท่านอยู่ตรงไหน เขาจะช่วยท่านได้อย่างไร และการที่จะแก้ทุกข์อันนี้เนี่ยก็หมายความว่ามันต้องมีหน่วยงานทุกหน่วยงานที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตของท่านนี่แหละ อยู่ในคณะกรรมการที่จะบริหารหน่วยงานนี้ เราต้องมาแลกเป็นความคิดเห็นกันว่าจะช่วยยังไง ฉะนั้นเขาก็คิดขึ้นมาว่า เมื่อประมาณสักต้นปีมั้งสสวก็ผ่านกรรมการเรียบร้อยแล้วว่ามันจะมีกองทุนขึ้นมากองหนึ่ง มีเงินเริ่มต้นขึ้นมาก่อนไม่มากเท่าไหร่นัก เพื่อที่จะเอาเงินเหล่านั้นเนี่ย มาให้เป็นสินเชื่ออย่าเรียกว่าสินเชื่อเลย เรียกว่าเงินเสริมสภาพคล่องของท่าน รายเล็กรายน้อยเนี่ย ต้องการคนละไม่กี่ตังค์นี่แหละ ให้มันหมุนได้ ให้มันเดินไปข้างหน้าได้ ตรงนี้เนี่ย เขาก็กำลังจะเอาเข้า บอร์ดสสว ครั้งต่อไปเพื่อพูดถึงระเบียบการอนุมัติเงินก้อนนี้ในการใช้จ่าย นี่คือขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สอง ผมเพิ่งเซ็นเมื่อกี้ก่อนจะมาเอาเข้าครม.
ของวันอังคารที่เยี่ยมมา ก็คือว่ากระทรวงการคลัง เขาก็อยากจะช่วยท่าน เขารู้ปัญหาหลักใหญ่อันหนึ่งของ SME ก็คือว่า ทุนไม่พอ เมื่อหนี้สินเยอะ แต่ทุนน้อย แบงค์ไม่กล้าปล่อย เขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นผมจะมาดูว่าของท่านมีศักยภาพไหวไหม ถ้าไหว เขาจะเติมทุนให้ท่าน โดยมีเงื่อนไขบางประการ เติมทุนเข้าไปเพื่อให้ทุนของท่านหนาขึ้นเขาไม่ได้ต้องการมายึดธุรกิจของท่านนะ แต่มาเพื่อเติมทุนว่าขอถือหุ้นสักนิดหน่อย ให้ทุนของท่านเนี่ยแน่นหนาขึ้น พอแน่นหนาขึ้น แล้วท่านได้เงินสินเชื่อจาก ศูนย์ช่วยเหลือตรงนี้เข้ามาหน่อยหนึ่ง มันก็จะสามารถหมุนได้ เมื่อหมุนได้ ธนาคารออมสินเพิ่งจะประกาศไปหยกๆเมื่อกี้สักครู่นี้ก่อนเข้ามาบอกว่า ในเวลาไม่กี่วันข้างหน้า เขาจะมีสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำไม่เกิน 4% ที่จะป้อนให้กับ SME เมื่อก่อนมัน 7% กว่า เดี๋ยวนี้เหลือ 4% maximum ไม่ใช่แค่ SME ไม่ใช่แค่ ออมสิน SME Bank ก็เหมือนกัน และสมาคมธนาคารไทยก็จะ offer อีก หมื่นล้าน ดอกเบี้ยไม่เกิน 4% เหมือนกัน ฉะนั้นในอดีตนั้นเขามีแต่เขาให้ไม่ได้ เพราะว่า บางท่าน ติดเครดิตบูโร บางท่านเป็น NPL บางท่านทุนน้อยหนี้เยอะปล่อยไปแล้วแบงก์ชาติจะมาจับ ฉะนั้น ถ้ามีกลไกศูนย์ตรงนี้เป็นตัวช่วยหมุนตรงนี้ก่อน ทำ structure ให้มันแน่นหนาขึ้น ก็จะเป็นตัวที่จะช่วยให้ท่านรอดไปเปราะหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่า ธุรกิจของท่าน มีศักยภาพจริงหรือไม่ ถ้ามันไม่มีศักยภาพ มันก็ทำธุรกิจไม่ได้ แต่ถ้ามีศักยภาพ แต่เป็นเพราะว่าบังเอิญไปเจอปัญหาตรงนี้บางทีเจอปัญหาตรงโน้น แล้วมันไปไหนไม่ได้ อย่างนี้ เขาก็อยากจะช่วยพวกท่าน ฉะนั้น การที่มีศูนย์ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเพียง จุดเริ่มต้น ที่จะผ่อนคลายปัญหาต่างๆเหล่านี้ แล้วสินเชื่อนี่ก็จะเข้ามา แล้วก็ไม่เพียงเท่านั้น กระทรวงการคลังก็จะมีมาตรการอันหนึ่งที่เขาเรียกว่า โครงการพี่ช่วยน้อง ก็จะเอาเข้าครม.พร้อมๆกันนี่แหละ หมายความว่า บริษัทใหญ่ที่ต้องการเข้ามาช่วยท่าน ถ้าเขาเอารายจ่ายเหล่านั้นมาช่วยท่าน รายจ่ายเหล่านั้นเนี่ย จะเป็นตัวที่สามารถหักภาษีได้2 เท่า ฉะนั้น อันนี้เป็นตัวอย่างที่ว่า เราพยายามคิดว่า จะมีวิธีการอะไร ที่จะให้ท่านหลุดพ้นไปจากวงจรตรงนี้ ไม่ใช่เกิดขึ้นในประเทศไทยแห่งเดียวนะท่าน ทุกแห่งในโลกนี้ ไอ้ด่านสำคัญที่สุดเนี่ย คือฝ่าด่านใน5 ปีแรกของการทำธุรกิจ ถ้าผ่านไปได้มันจะค่อยๆเติบใหญ่แต่ถ้าผ่านไม่ได้มันก็จะน็อกอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละ ฉะนั้น ก็อยากจะเรียนพวกเราว่า ท่านนายกมีความกังวลมีความห่วงใย และกำชับว่าต้องทำตรงนี้มาให้ได้อันนี้เป็น step แรก ซึ่งผมกล่าวมาเมื่อตอนต้นบอกว่า หน้าที่ของรัฐ agenda ของรัฐ ไม่ใช่แค่ต้องการสร้าง SME ธรรมดาธรรมดา เราต้องการขับเคลื่อนให้ SME เหล่านี้เนี่ยแข็งแรงขึ้นมา มีประสิทธิภาพ และไปสู่การเป็นดิจิทัล SME ในอนาคตข้างหน้า หมายความว่าไปแข่งกับโลกได้ ฉะนั้น สิ่งที่ตามมาของกระทรวงอุตสาหกรรมที่จะตามมาก็คือว่า โครงการที่เรียกว่า Spring Up SME จะมีการฝึกอบรมพวกท่าน ว่าจะทำยังไง ถึงจะมี productivity ดีขึ้น การบริหารจัดการที่ดีขึ้น และก็ กำลังมีโครงการ เรื่องของ SME 4.0 ที่จะตามมา ก่อนที่จะเข้ามาในห้องนี้ผมได้เรียนทางกระทรวงอุตสาหกรรม ท่านอัจฉกาและท่านปลัด บอกว่า กระทรวงอุตสาหกรรม ต้องไปดีไซน์ ข้างในเสียใหม่ เตรียม ดีไซน์โครงสร้างองค์กรที่จะสามารถแบกรับหน้าที่ในการสร้าง ผู้ประกอบการใหม่ๆแห่งอนาคตข้างหน้า หมายความว่าโครงสร้างแต่ดั้งเดิมที่มีมา เช่นกรมโรงงาน กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กรมมาตรฐานสินค้า กรมเหล่านี้ทั้งหลายเนี่ยครั้งหนึ่ง โดยการดีไซน์เป็นการดีไซน์เพื่อตามเนื้องานฟังก์ชัน แต่ไม่ได้มองในเชิงของ agenda ว่าจะสร้างอะไรไปสู่อะไร ฉะนั้น หน้าที่เดิมของกรมโรงงานก็คือว่าตรวจ จับ ได้มาตรฐานกรมโรงงานหรือไม่ มาตรฐานสินค้าก็จะดูว่าได้มาตรฐานหรือไม่ กรมส่งเสริมก็ส่งเสริมไม่รู้ว่าเป็นส่งเสริมอะไร แต่จากอนาคตจากวันนี้ไปถึงอนาคตเนี่ย เขาจะต้องรู้ว่าหน้าที่ของกระทรวงอุตสาหกรรมนั้น ก็คือการสร้างธุรกิจใหม่ๆ จากวุ้น ทางความคิด ให้มันเกิดเป็นธุรกิจขึ้นมา ให้โตขึ้นมาเป็น SME ให้ผ่านพ้นวงจรอุบาทนี้ให้ได้ แล้วก็ไปสู่การเป็น SME 4.0 ให้สามารถไปค้าขายผ่านอินเทอร์เน็ตแข่งกับโลกได้ ฉะนั้น vision มันจะต้องครบวงจร การดีไซน์โครงสร้างองค์กรต้องเสริมสิ่งเหล่านี้ให้ได้ ฉะนั้นถ้าท่านต้องการสร้าง SME ขึ้นมา ท่านต้องมองให้ครบวงจร นั่นแหละคือหน้าที่ของกระทรวงอุตสาหกรรมสมัยใหม่ แล้วท่านไปดีไซน์ไว้ให้เรียบร้อย วันไหนที่นายกต้องการบอกว่าปรับโครงสร้างราชการวันนั้นเปลี่ยนโครงสร้างเลย แต่ในช่วงที่ยังไม่มีการเปลี่ยนโครงสร้าง ท่าน redesign สมัยเกลี่ยคนกันสมัย ให้รู้ว่าหน้าที่คืออะไร ฉะนั้นทั้งหมดนี้เนี่ยคือหน้าที่ที่ กระทรวงอุตสาหกรรมต้องมี ฉะนั้น วันนี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการตั้งศูนย์ช่วยเหลือ มันอาจจะบอกว่าไม่ใช่ว่าจะสามารถแก้ปัญหาได้หมด แต่อย่างน้อย มันเป็นสัญลักษณ์ว่า ท่านนายก รัฐบาล ไม่เคยทอดทิ้งพวกท่าน ฉะนั้น ก็จะพยายามทุกๆอย่าง แล้วก็จะทยอย ออกมาตรการออกมาเรื่อยๆแล้วผมก็หวังอย่างยิ่งว่าไอ้คำพูดของผมวันนี้ว่า ธนาคารที่จะช่วยเหลือ SME จะต้องช่วยเหลือ SME จะต้องสร้างเขาขึ้นมา ถ้าสร้างเขาไม่ได้ อย่ามีดีกว่า ฉะนั้น พวกเราต้องช่วยกันสร้างเขาขึ้นมา แล้วผมเชื่อว่าวันนี้ SME Bank ออมสิน เขาทำงาน ดีมากๆนะผมจะบอกให้ ไม่เคยไม่ตอบสนอง แต่ว่าผมเชื่อว่าอีกหลายส่วนทีเดียว ที่เขาต้องการความช่วยเหลืออีกเยอะ ฉะนั้นกำลังคนข้างใน จะต้องฝึกหัดกันยังไง ให้เขาดูแลลูกค้ายังไง ต้องช่วยเต็มที่บสย.ต้องพยายามช่วยเขาให้เต็มที่ เพราะว่าในกรณีที่เขาต้องการไปกู้ยืมจากธนาคารพาณิชย์ เขาต้องมีการค้ำประกัน ฉะนั้นต้องพยายามคิด นวัตกรรมทางการเงินใหม่ๆขึ้นมา บางทีมันเป็นไปไม่ได้ยากว่า SME จะอยู่รอดได้เพียงแค่จากสินเชื่อ มันต้องมี innovation ทางการเงินบางอย่างที่ดีไซน์ขึ้นมา เนี่ยผมฝากท่านชาติชายผอ.ออมสิน เป็นผอ.ที่หัวแหลมมากนะ สามารถคิดนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาได้ตลอดเวลา ช่วยคิดตรงนี้ให้หน่อย เพื่อช่วย SME เนี่ย ให้สามารถยืนหยัดขึ้นมาได้ นะครับ แล้วผมเชื่อว่าถ้าเราช่วยเขาได้ มันจะเป็นการปลูกต้นไม้ให้เป็นต้นไม้ใหญ่แห่งอนาคตข้างหน้า แล้วมันจะไปได้ดี เราจะได้เข้มแข็งแข่งกับชาวบ้านเขาได้ วันนี้ประเทศไทย ยังมีปัญหาอีกเยอะ แล้วปัญหา SME เนี่ยเป็นปัญหาที่หมักหมมมานาน ทุกคนเห็นใจ ต้องหาทางช่วยเหลือ จริงๆแล้วทุกภาคส่วนเขาอยากจะช่วยเต็มที่นะ ผมบ่นดังๆกับสมาคมธนาคารไทย ภายในเวลาไม่กี่วัน เขาตอบกลับมาว่าสินเชื่อเขาหมื่นล้าน ทีแรกไม่บอกดอกเบี้ยเท่าไหร่ ผมบอกว่าออมสินเขา 4% นะ เขาก็ตอบกลับมาบอกว่า 4% รู้งี้ผมบอกว่า 2% หมดเรื่องเลย แต่อย่างน้อยแปลว่าเขามีน้ำใจกับพวกท่าน ฉะนั้นเขาต้องพยายามช่วยเหลือตัวเองด้วย แล้วก็ให้ข้อมูลกับทางการ นะครับ พยายามเต็มที่ แล้วก็ขอฝากทางกระทรวงอุตสาหกรรม ฝากพันธมิตรทั้ง 13 แห่ง ขอให้ช่วยเขาให้เต็มที่นะครับ ท่านนายกจะได้สบายใจ แล้วก็ คือ ท่านนายกท่านตั้งใจนะครับ มาทำงานเต็มที่ เวลาท่านได้รับคำร้องเรียนเนี่ย ท่านก็ feel bad นะ รู้สึกว่าทำไมถึงช่วยไม่ได้ อันนี้เป็นความรู้สึกของผู้นำ ที่เขาอยากจะให้ พวกเราทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่เท่าเทียม นะครับ ก็ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นที่ดี ก็ขอขอบคุณทางเครือข่ายทั้ง 13 แห่ง และ จำไว้นะครับ หน้าที่ท่าน คือช่วยเหลือพวกเขา ก็ขอฝากด้วย ขอบพระคุณมากครับ